สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ สี่คำถามช่วยพัฒนาทักษะความรักนะคะ อาจารย์ยุ้ยเรียงไว้แล้วนะคะที่ playlist ถ้าตกหล่นยังไงก็ไปตามติดดูกันนะคะ เหลืออีก สามราศีค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกเก่าและใหม่และที่ตามติดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ หมั่นเพียรออกกำลังกายให้ปอดแข็งแรง หมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนาให้จิตเข้มแข็งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ อาจารย์ยุ้ยจะ เรียงไพ่แล้วก็มาอ่านพร้อมกันนะคะ มารู้จักตัวตนของชาวราศีมิถุนก่อนค่ะ อาจารย์ยุ้ยอ่านดวงดาวของวันสิ้นเดือนนะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตัวตนของชาวราศีมิถุนนะคะ The Hermit ก็คือการที่มี ครอบครัว ตนเองนั้นมีครอบครัวก็ไปพบกับ ผู้มีประสบการณ์นะได้คู่มีอายุมากกว่า คู่นั้น ก็ มีการเงิน ที่มั่นคง มีการงานที่มั่นคง เป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านใหญ่โต ก็มีครอบครัว มีบุตรหลานบริวารด้วยกัน ก็ กำลังมีบุตรนะนะ อุ้มท้องตั้งครรภ์ ความสุข ยั่งยืนยาวนานนะคะ แต่งงานกับคนไกล คนไกลนั้นก็คือชาวต่างชาติต่างแดน ต่างถิ่นแดนไกลก็นำมาทั้งบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินการงาน Wheel of Fortune กงล้อหมุนเวียนวัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปนำให้ กงกรรมกงเกวียนมาเจอกับคนไกลนะมรณะมรดกก็ไปเจอคนเก่าดาวเสาร์มรณะ Wheel of Fortune คนมีตำหนินะก็มาสนับสนุน ชีวิตตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก นะ การเงินของตนเองติดขัดก็ไปหยิบยืมเงินของคนรักนี่แหละนะ มีความสุข กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ กับบ้านหลังใหม่กับคนรัก อีกฝ่ายหนึ่งเขา เป็นยังไงนะ เรารู้จักเขาได้อย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็น The Star เป็นดาราดังโดดเด่นดัง เป็นคนไกลเช่นกัน เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เป็นชาวส่องด้วยนะ เขาก็บล็อกผู้คนทั้งหลาย แต่ก็แอบส่องชาวบ้าน อยู่ในมุมโสดสันโดษ มีโลกจินตนาการสูง มโนเพ้อพกไป อยู่ในโลกเงียบ เป็นคน เงียบ รักเงียบเงียบ เป็นคนจิตใจร้อน จากที่ขึ้นสู่สูง ล่วงลงสู่สามัญชน เป็นเรื่องสามัญธรรมดา ก็ เป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียว เป็นคนที่ติดต่อค้าขายกับคนไกลๆ เป็นคนเงียบนะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา เป็นคนไกล รักนั้นก็ไปรัก คนที่มีเจ้าของแล้ว แล้วเขาหรือเธอ คิดยังไงกับชาวราศีมิถุน เขาก็คิดว่า Judgment คำพิพากษาสิ้นสุดการรอคอย รักที่ไม่ร่วมใช้ชีวิตกันนี่นะ ชาวราศีมิถุนไปพบรักกับ คนมีตำหนินะ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล คนมีอายุมากกว่านะ มาสนับสนุนทางการค้า ได้มรดกเป็นของเก่า The Death นี่ก็คือมรณะมรดก ไปเจอพ่อไม้แม่ไม้ผ่านการหย่าร้างนา ผ่านการหย่าร้างมาเป็นคู่กันมาก่อน นะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นะ ก็ ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตด้วยกันหรอกนะ เขาก็ไปได้คู่ ใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรกันนะนะ ชาวมิถุนก็ไปพบกับ นะก็เป็นคู่กันนะมาร่วมใช้ชีวิตด้วยกันนะก็จบสิ้นไปนะนะ หวังว่าจะได้ รับความรักนะตกหลุมรักกันนี่ก็ไม่สมหวังจบสิ้นไปชาวราศีมิถุนก็ เจ็บหนักเลยนะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิต กับคนที่รักนะรักอีกคนแต่ไปเลือกอีกคน ก็เลือกคนที่ให้ ความสุขสะดวกสบายทั้งงานและความมั่นคงเนี่ยนะ The Death มรณะมรดก ก็ได้ บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดิน นะความสุขความรุ่งเรืองยาวนาน จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะชาวราศีมิถุนก็ ควรพอใจในสิ่งที่มีก็มีความสุขนะ เดวิล อสุรินราหูพยามารผู้เรืองเดช ถ้าไม่พอใจก็จะหงุดหงิดฉุนเฉียวนะทะเลาะกับตนเองไม่ต่างไม่แตกต่างไปจากอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะรักเงียบๆก็แอบซุกซ่อนไว้ พอใจในสิ่งที่มี พอใจในสิ่งที่ได้ก็คือการเงินที่ร่ำรวยมั่นคงเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีนี ก็ได้แต่งงานกับคนไกลมีบุตรหลานบริวารด้วยกันการเงินนี่ก็ ใช้เงินของคนอื่นนะ ก็หลงเหลือไว้เพียงความรักเงียบๆกับคนไกลนะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนี่กำลัง อุ้มท้องตั้งครรภ์ใกล้ผ่าคลอดแล้ว ให้ดูแลสุขภาพอารมณ์ของตนเองนะอย่าเอาแต่ใจอารมณ์ร้อน อสุรินราหูนะก็ได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะมาสนับสนุนกรรมการงานอาชีพคนไกลนั้นก็มาให้สนับสนุนได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซนะการเงินดี เงินก็มาต่อเงินนะได้พบกับคนไกลมีลูกติดมาแล้วตนเองก็กำลังจะอุ้มท้องตั้งครรภ์นะตอนนี้กำลัง ใกล้ผ่าคลอดแล้วนะให้ดูแลสุขภาพอย่าเป็นคุณหนูคุณนายคุณชายไฮโซเจ้าอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายเอาแต่ใจตนเองสิ่งที่ไม่สมหวังก็ปกปิดเอาไว้ ลึกลับซ่อนเร้นก็ไม่มีใครล่วงรู้ความลับนี้ได้เป็นเศรษฐีขี้เหนียวที่บูชาเงิน ตลอด